สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมไอซ์จาก GEE CH ครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ มาหาวิธีหาเหรียญทะเลทรายนะครับ ว่าหาอย่างไงจะได้คุ้มค่าที่สุดกับการใช้น้ำนะครับ โดยที่เหรียญทะเลทรายนี้หรือเหรียญเอดาน่านะครับ เราสามารถหาได้คุ้มที่สุดต่อวันทำยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนครับ อย่างที่เพื่อนรู้กันนะครับ น้ำ1วันเนี่ยจะรับได้1ขวดใช่ไหม1ขวดใช้ได้ 20 นาที ดังนั้นการจะใช้ประสิทธิภาพของน้ำในทะเลทรายให้คุ้มที่สุดหลังจากนี้ และจะมีการอัปเดตแผนที่ทะเลทรายใหม่นะครับ ซึ่งมันกว้างขึ้นนะครับ จะเป็นส่วนของขอบที่เหลือเนี่ยทั้งหมดนะครับ จะถูกอัปเดตเข้ามา ดังนั้นผมจะมาสอนเพื่อนๆหาเหรียญทะเลทรายที่คุ้มที่สุดให้ดูนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ ทะเลทรายจะมีจุดนะครับ บริจาคนะครับ พวกวิหารดำต่างๆเนี่ย ซึ่งเป็นเล็กๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย ซึ่งแท่นบูชานี้นะครับ คือจุดสำคัญที่เราจะต้องใช้งานน้ำนั่นเอง ต่อมาคือเต็นท์ครับ ทางด้านซ้ายมือเพื่อนๆจะเห็นช้างกับเต็นท์ใช่ไหม เต็นท์คือปัจจัยหลักในการทำแบบนี้นะ สมมุตินะครับ ผมมาถึงจุดนี้นะครับ จุดฟาร์ม อันนี้คือแท่นบูชานะครับ พอเรามาถึงปุ๊บกดฆ่า monster ครับ ฆ่าไปเลยนะครับช่วงนี้ จนให้วิหารหรือแท่นบูชาเนี่ยสามารถปรากฏตัวขึ้นแบบนี้ได้ โดยเราใช้นะครับค่าพละกำลัง 10 หน่วยในการที่จะใช้มัน เราก็กดนะครับ แบบนี้นะครับ พอกดเสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆกางเต็นท์นะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกเพื่อนๆเลย จากนั้นกดนอนเต็นท์ครับ น้ำจะไม่เสียนะครับ ในระหว่างที่เรานอนในเต็นท์ ดังนั้นการทำแบบนี้จะเป็นจุดที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการฟาร์มเหรียญทะเลทราย เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ มาที่รูปบ้านครับ เมื่อเรารู้ตำแหน่งฟาร์มของเราแล้วว่าเราจะฟาร์มจุดไหนนะ ให้กดปุ่มบันทึกครับ การบันทึกตำแหน่งนี้เราจะรู้ทันทีว่าทะเลทราย เราอยากมาฟาร์มจุดไหนนะครับ อย่างเมื่อกี้นี้ผมลองกดบันทึกจุดที่ 4 ก็จะกลายเป็นจุดนี้นะครับ ยิ่งปักหมุดเยอะเราก็จะได้สถานที่ที่เราสำหรับฟาร์มได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยที่แต่ละจุดเนี่ยมันจะได้ค่าเหรียญของ monster ไม่เท่ากัน แต่การทำแบบนี้จะเป็นการ save น้ำนะครับ ที่ประหยัดที่สุดนะครับ ส่วนแผนที่ไหนฟาร์มยังไง และได้ของดียังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายนะ ตอนนี้เราจะต้องรอ monster เกิดก่อนนะครับ จะใช้เวลาเฉลี่ยประมาณนาทีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะเกิดแล้ว โอเคครับ พอมอนเกิดนะครับ ให้กดเรียกช้างครับ มันจะลุกไวขึ้นครับ จากนั้นกด dash 1ทีแล้วกด auto ต่อได้เลยครับ อันนี้คือเทคนิคนะครับในการที่จะให้ลุกจากเต็นท์ไวขึ้นนะครับฟาร์มมอนต่อเนื่องยิ่งขึ้น เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการฟาร์มหาเหรียญทะเลทรายครับเสร็จปุ๊บผมหยุดกดบริจาคต่อ เดี๋ยวพอบริจาคเสร็จนะครับผมกดนอนต่อ ในบางจุดนะครับที่ monster เก่งๆได้รับเหรียญเยอะเนี่ย20 นาทีของน้ำจะได้ประมาณ 100,000 เหรียญทะเลทรายครับ โอเคครับต่อมาผมจะให้เพื่อนๆดูอันนี้นะซึ่งเป็นแผนที่ทะเลทรายนะครับ ต่อมาผมจะ mark จุดครับแท่นบูชาสีดำเมื่อกี้นี้ ลงไปแผนที่ จะเห็นได้ว่า จุดบูชานะครับตอนนี้มีหลากหลายมากๆทีนี้ผมจะตีกรอบให้ครับว่า จุดไหนนะครับคุ้มที่สุด ต่อมาครับ ลูกต่อมาที่ผมบอกก็คือการตีกรอบนั่นเอง สีเหลืองนะครับจะได้เหรียญนะครับทะเลทรายอยู่ที่ประมาณ 20,000 จนถึง 40,000 โดยประมาณนะครับถ้าทำแบบสูตรแบบเมื่อกี้นี้ สีส้มตรงกลางนะครับ จะได้ประมาณ 40,000 จนถึง 80,000 ด้วยกันครับ สีแดงจะอยู่ที่ 80,000 จนถึงแสนอัพนะครับ สีดำจะเป็นทะเลทรายแบบใหม่นะครับผมยังไม่ทราบว่าได้ยังไงแต่ถ้าอยากประหยัดน้ำทำแบบนี้จะคุ้มที่สุดนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปอธิบายการหาเหรียญทะเลทรายให้คุ้มที่สุดกับน้ำที่เรามีอย่างจำกัดนะครับ และก็แน่นอนครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่นะครับผมขอแนะนำร้าน The Hunt Shop ครับ บริการเติมเกมมือถือทุกชนิดครับไม่ว่าเป็นเกม Black Desert Mobile Genshin Impact Free Fire ROV นะครับ LLY Live สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย ส่วน Black Desert Mobile นะครับมีแพ็กเกจพิเศษถูกกว่าร้านอื่นแน่นอนถ้าบอกมาจากช่องผมลดไปอีกครับ 5% ด้วยกัน แต่วันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม